สวัสดีค่ะคิมนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ เต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ เป็นเต็นท์รถที่ขายรถยนต์มือสองนะคะ สภาพสวยนะคะ ราคาถูกแล้วที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะ เต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีจองนะคะ ฟรีจัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรีส่งรถนะคะ ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยตอนนี้ฟรีทุกอย่างนะคะ เนื่องในจากสถานการณ์โควิดนะคะเต็นท์รถบ้านน้องปายจัดให้เลยฟรีทุกอย่างนะคะ วันนี้นะคะใครที่กำลังสนใจรถยนต์มือสองนะคะ รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ราคาถูกนะคะ ต้องมาหาเราได้เลยที่เต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะอ่ะเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ เราเปิดบริการให้ สอง สาขานะคะ มีเต็นท์รถบ้านน้องปาย หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ อยู่หน้าปากซอยแบริ่ง ยี่สิบแปด นะคะ อีกหนึ่งสาขาเป็นเต็นท์รถบ้านน้องปายบางพลีนะคะ อยู่ตีนสะพานข้ามแยกคลองขุดสะดวกสาขาไหนสามารถไปใช้บริการได้เลยนะคะ วันนี้โปรโมชั่นทั้งสองสาขาเหมือนกันนะคะ ฟรีทุกอย่าง ฟรีทุกอย่างจริงๆ เรียกได้ว่าเอ่อลูกค้าที่มาออกรถกับเรานะคะ ไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ และนี่ก็จะสิ้นเดือนกันแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าขาใครที่กำลังมองหารถสวยสภาพดีต้องอย่าลืมคิดถึงเต็นท์รถบ้านน้องปายด้วยนะคะอ่ะใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เต็นท์รถบ้านน้องปายได้พัฒนาโปรดีๆ มาฝากลูกค้ากันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะครีมมีรถดีๆมานำเสนอนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูตัวยกสูง มาเลยคันนี้จ้าลูกค้า นี่นะคะเป็น Mitsubishi Triton นะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบแปด บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆวันนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆวันนี้ แล้วทีมงานก็ไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลย คือให้ลูกค้าดูแบบเรียวเลยเรียวมากๆจริงๆนะคะคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่บอกเลยว่านานๆจะมีมาสักทีนึงนะคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่มาได้เลย อ่ะ คันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกแล้วนะคะ ไฟเป็นไฟตัวใหม่ไฟ daylight แล้วนะคะ ลูกค้าขา มาได้เลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กด้วยนี่ เต็นท์รถบ้านน้องปายใส่ให้เลยล้อแม็กนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้ว มีบันไดขึ้นลงสะดวกสบายมากๆจริงๆ ถึงจะเป็นรถกระบะแต่คันนี้เป็นกุญแจ keyless push start จ้ะ คันนี้เป็นกุญแจ keyless push start จ้ะ อ่ะ พกไปไหนไม่อายใครแน่นอนวันนี้จ้ะ เกียร์ manual ลูกค้าจ๋า เกียร์ manual จ้า เป็น push start จ้า คันนี้นะจ๊ะ อ่า นี่นะคะบอกเลยว่าไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองพี่จ๋าไมล์ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองพี่ๆจ๋าคันนี้พวงมาลัย multifunction นะคะมีจอนะคะสามารถ touch screen ได้เลยนะตรงนี้นะคะอ่ะแอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะเกียร์ manual ภายในสีดำนะคะหรูหรามากนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองพี่ๆจ๋า พี่ๆจ๋าไมล์ห้าหมื่น กว่าโลเองนะ Mitsubishi Triton นะคะปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะคันนี้นะคะเป็นตัวยกสูงนะใครที่กำลังมองหาอยู่มาได้เลยตอนนี้เต็นท์รถบ้านน้องปายออกรถศูนย์บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นกังวลถ้าอยากออกรถกับเต็นท์รถบ้านน้องปายเราจัดให้ค่ะส่งฟรีทั่วไทย นะส่งฟรีทั่วไทยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะพี่จะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ภาคเหนือภาคใต้เราไปส่งหมดนะคะคันนี้นะคะมีกล้องถอยหลังแล้วนะมีกล้องถอยหลังแล้วเออเอาสิ คันนี้มีกล้องถอยหลังแล้วนะคะกระบะแบบดูดีดูผู้ดีผู้รักมากดีต้องคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ เป็นตัวดีเซลนะคะคันนี้นะคะเกียร์ manual สีดำดูดูแบบนี้ใครที่กำลังหาอยู่นะคะรถกระบะสี่ประตูเกียร์ manual นะยกสูงนะออปชั่นแน่นๆนะคะไมล์น้อยๆต้องคันนี้เลยพี่ นะต้องคันนี้เลยพี่ขาใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือใครที่กำลังตามหาตัวนี้อยู่พี่แนะนำมา พี่แนะนำมาเต็นท์รถบ้านน้องปายจ่ายค่าแนะนำให้ไปเลย หนึ่งหมื่น บาทจากวันนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายย้ำนะฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะฟรีดาวน์นะคะฟรีจองฟรีจัดไฟแนนซ์นะคะฟรีส่งรถนะคะลูกค้าต่างจังหวัดคือฟรีเลยพี่นอนสวยๆอยู่บ้านเดี๋ยวเราเอารถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านนะคะหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเราขับไปส่งพี่ถึงที่เลยนะคะวันนี้นะคะและคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด นะคะเครื่องดีเซลวันนี้คิมให้ราคาที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าขาผ่อนเดือนละหมื่นกว่าบาทนิดๆเองและที่สำคัญผ่อนได้ยาวๆเลย แปดสิบสี่ งวดดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า ใครที่กำลังสนใจคันนี้ไม่ต้องลังเลแล้วพี่รถเพิ่งเข้าใหม่วันนี้เลยนะคะรถเพิ่งเข้าใหม่วันนี้เลยเราจับถ่ายเลยวันนี้นะคะไม่มีเฟกแน่นอนนะคะแล้วก็ใครที่อยากปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะหรือสนใจคันนี้นะคะโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สาม หก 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 ป่าเป้จัดให้ค่ะจัดผ่านทุกคันช่วยดันทุกเคสแน่นอนกับเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะใครที่สนใจรถยนต์มือสองสภาพสวยราคาถูกต้องมาหาเราอย่าลืมคิดถึงเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่มีใครจ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวมาแต่ตัวกับหัวใจพี่เท่านั้นเองนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เต็นท์รถบ้านน้องปายด้วยสำหรับวันนี้คิมขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ